สวัสดีครับ เคยรู้สึกกันไหมครับว่า เอ๊ะ ถ้าเราวัดความฟิตของร่างกายได้ แล้วความฟิตของใจล่ะ เราจะวัดกันยังไง วันนี้แหละครับ เราจะมาคุยกันเรื่องนี้เลย กับสิ่งที่เรียกว่า MHQ หรือสมรรถนะสุขภาพจิตครับ มันเป็นเหมือนเครื่องมือที่ช่วยให้เราเข้าใจ แล้วก็สร้างกรอบป้องกันทางใจให้แข็งแกร่งขึ้นมาได้อย่างเป็นระบบเลย คือเราได้ยินเรื่อง IQ EQ กันมาเยอะแล้วใช่ไหมครับ IQ ก็วัดความฉลาดทางปัญญา EQ ก็วัดความฉลาดทางอารมณ์ เอ๊ะ แล้วถ้ามันมีตัววัดความแข็งแรงของสุขภาพจิตโดยตรงล่ะ มันจะเป็นยังไงนะ นี่แหละครับ คือคำถามสำคัญที่นำมาสู่เรื่องที่เราจะมาเจาะลึกกันในวันนี้ และคำตอบก็คือ นี่เลยครับ Mental Health Quotient หรือ MHQ ครับ มันไม่ใช่แค่คอนเซปต์สวยๆ นะครับ แต่มันคือกรอบการทำงานที่แบบจับต้องได้จริง พูดง่ายๆก็คือมันเป็นชุดทักษะที่ทุกคนเนี่ยสามารถเรียนรู้ ฝึกฝน แล้วก็วัดผลได้จริง ๆ เลยนะ เพื่อที่จะสร้างภูมิคุ้มกันทางใจให้แข็งแรงขึ้นนั่นเองครับ โอเค แล้วที่มันเจ๋งมากๆ เลยนะ คือโครงสร้างของ MHQ นี่แหละครับ ลองนึกภาพตามนะคะว่ามันเป็นเหมือนแผนที่สำหรับเดินทางเข้าไปสำรวจโลกข้างในใจของเรา ซึ่งแผนที่เนี้ยมันมี 3 ชั้นที่ซ้อนกันอยู่ แล้วก็ทำงานประสานกันได้อย่างน่าทึ่งเลย เรามาดูกันจากชั้นนอกสุดเข้ามาข้างในนะครับ ชั้นแรกสุดเลยก็คือ System Layer หรือระบบสนับสนุนจากภายนอก อันนี้สำคัญมาก เป็นเหมือนฐานรากเลย พอเข้ามาอีกชั้นก็จะเป็น Core Skills หรือ 8 ทักษะหลักที่เราต้องใช้ในชีวิตประจำวัน และลึกเข้าไปในแกนกลางสุดๆ เลยก็คือ Meta Skill ครับ ตัวนี้เปรียบไปก็เหมือนกับระบบปฏิบัติการหรือ OS ของใจเราเลย ที่ทำให้เราเรียนรู้และปรับตัวได้ตลอดเวลา เอาละครับ มาถึงไฮไลท์ของเรื่องนี้กันแล้ว หัวใจของ MHQ เลย นั่นก็คือ 8 ทักษะหลักที่เปรียบเสมือนเสาเอกของบ้านใจที่แข็งแรงของเราครับ เดี๋ยวเราจะมาเจาะลึกกันทีละข้อเลยนะครับ ว่ามีอะไรบ้าง แล้วที่สำคัญสุดๆเลยคือ เราจะฝึกมันในชีวิตประจำวันได้ยังไงบ้าง นี่คือภาพรวมของทั้ง 8 ทักษะนะครับ จะเห็นเลยว่ามันมีตั้งแต่เรื่องข้างในตัวเราล้วนๆเลยนะ อย่างการรู้จักตัวเอง การจัดการอารมณ์ ไปจนถึงเรื่องปฏิสัมพันธ์กับข้างนอก อย่างทักษะความสัมพันธ์ หรือแม้แต่การขอความช่วยเหลือ โห คือมันครอบคลุมทุกมิติของชีวิตจริง ๆ ค่ะ โอเค พร้อมแล้วใช่ไหมครับ ไปเจาะลึกกันทีละข้อเลยดีกว่า มาเริ่มกันที่ทักษะแรกเลยครับ การรู้ทันตนเอง จุดเริ่มต้นที่ง่ายที่สุดเลยนะ คือแค่ลองหยุดแล้วถามตัวเองสักแป๊บหนึ่งในแต่ละวัน แค่เราสามารถบอกกับตัวเองได้ว่า เออ ตอนนี้เรากังวลนะ แทนที่จะบอกแค่ว่า รู้สึกแย่จัง แค่นี้ก็ถือว่าเป็นก้าวที่ใหญ่และสำคัญมากๆแล้วนะครับ ทักษะที่ 2 ครับ การจัดการอารมณ์ ขอย้ำก่อนนะครับว่าไม่ได้แปลว่าเราต้องเป็นคนไร้ความรู้สึก ไม่โกรธ ไม่เศร้าไม่ใช่นะครับ แต่หัวใจของมันคือการสร้างช่องว่างขึ้นมาระหว่างความรู้สึกกับการกระทำของเรา เพื่อไม่ให้อารมณ์มันลากเราไป ลองนึกภาพตามนะ เวลาโกรธจะจัดๆลองหยุด หายใจลึกๆแค่ 10 วินาที โอ้โห ช่องว่างเล็กๆ แค่นี้แหละครับ ที่มันเปลี่ยนผลลัพธ์จากหน้ามือไปหลังมือได้เลย ข้อ 3 ครับ ความคิดที่ยืดหยุ่น หรือ cognitive flexibility หลาย ๆ ครั้งเลยนะ เรามักจะติดอยู่ในกับดักความคิดลบ ๆ ของตัวเอง คิดวนไปวนมา การฝึกถามคำถามง่าย ๆ กับตัวเองนี่แหละครับ เอะเรื่องนี้มันมีมุมมองอื่นอีกไหมนะ หรือถ้าเพื่อนเราเจอเรื่องแบบนี้ เราจะแนะนำเขาว่ายังไง มันเหมือนกับการเปิดประตูบานใหม่เลยนะ ให้แสงสว่าง ให้ทางออกใหม่ ๆ เข้ามา
ทักษะที่ 4 การรับมือกับความเครียด ซึ่งต้องบอกก่อนว่ามันไม่ใช่การพยายามไม่เครียดเลยนะ เป็นไปไม่ได้หรอกครับ แต่มันคือความสามารถในการฟื้นตัวหรือ recovery ให้เร็วที่สุดต่างหาก และที่สำคัญมากๆเลยคือ การพักผ่อนต้องมีคุณภาพจริง ๆ ครับ ไม่ใช่แค่การนอนไถมือถือไปเรื่อยๆ อันนั้นบางทีตื่นมาเหนื่อยกว่าเดิมอีก ลองจัดเวลาที่เรียกว่า recovery blocks ดูสิครับ เป็นช่วงสั้นๆ ในแต่ละวันที่เราได้พักแบบจริง ๆ พักแบบไม่มีหน้าจอ
มาถึงข้อ 5 ทักษะด้านความสัมพันธ์ครับ หัวใจของมันเลยนะ คือเรื่องของความสมดุล คือเราต้องสื่อสารสิ่งที่เราต้องการออกไปอย่างชัดเจนนะ แต่ในขณะเดียวกันก็ต้องให้เกียรติอีกฝ่ายด้วย และที่สำคัญไม่แพ้กันเลย คือต้องรู้จักปกป้องพลังงานและเวลาของตัวเอง ด้วยการปฏิเสธให้เป็นเมื่อถึงเวลาที่จำเป็นจริง ๆ ข้อ 6 ครับ คุณค่าและความหมาย ข้อนี้เหมือนการมีเข็มทิศส่วนตัวติดตัวไว้เลย พอเราชัดเจนว่าอะไรคือสิ่งสำคัญในชีวิตเราจริง ๆ นะ มันจะช่วยให้เราตัดสินใจเรื่องต่างๆ ได้ง่ายขึ้นมาก ไม่เป๋ไปตามกระแสสังคมง่าย ๆ ลองใช้เวลาเงียบๆสักแป๊บทบทวนดูครับว่าอะไรสำคัญกับเราจริง ๆ แล้วใช้สิ่งนั้นแหละเป็นเหมือนดาวเหนือนำทางในทุกๆ การตัดสินใจ ข้อ 7 ครับ บางทีแค่พลังใจอย่างเดียว มันอาจจะไม่พอ ทักษะนี้เลยสำคัญมากครับ คือการที่เราลุกขึ้นมาเป็นนักออกแบบชีวิตของตัวเองเลยนะ จัดสภาพแวดล้อมจัดนิสัยให้มันเอื้อกับสุขภาพจิตที่ดี ตัวอย่างที่เห็นภาพสุดๆในยุคนี้เลยก็คือ สุขอนามัยดิจิตอลครับ แค่ตั้งกฎง่ายๆกับตัวเอง เช่น ไม่เอามือถือเข้าห้องนอน โอ้โห เชื่อไหมครับว่าแค่นี้ก็เปลี่ยนคุณภาพการนอนของเราไปเลย และแล้วก็มาถึงทักษะสุดท้าย ซึ่งสำคัญมากๆมากๆเลยนะครับ นั่นคือการเปลี่ยนมุมมองใหม่หมดเลย ว่าการขอความช่วยเหลือเนี่ย มันคือสัญลักษณ์ของความแข็งแกร่งนะครับ ไม่ใช่ความอ่อนแอเลยแม้แต่น้อย มันคือการที่เราฉลาดพอที่จะวางแผนล่วงหน้า รู้ว่าสัญญาณเตือนของเราคืออะไร แล้วรู้ว่าถ้าถึงจุดนั้น เราจะหันหน้าไปพึ่งใครได้ เนี่ยแหละครับ คือสุดยอดทักษะการดูแลตัวเองเลย เอาละครับ พอเรารู้จักทั้ง 8 ทักษะกันไปแล้ว คำถามต่อไปก็คือ แล้ว MHQ ของเราล่ะ อยู่ในระดับไหน ไม่ต้องห่วงครับ มันมีวิธีเช็คง่าย ๆ เลย ขั้นตอนง่ายนิดเดียวครับ มีแค่ 3 สเต็ปเท่านั้น คือตอบคำถามสั้นๆ 16 ข้อ แล้วก็ให้คะแนนตัวเองตามจริงเลยนะ 1-5 จากนั้นก็รวมคะแนนทั้งหมด คะแนนที่ได้เนี่ย มันไม่ใช่ข้อสอบนะครับ ไม่มีสอบตก แต่มันคือจุดเริ่มต้นให้เรารู้ว่าจะพัฒนาตัวเองต่อยังไง อ่ะ เพื่อให้เห็นภาพชัดๆ เลยนะครับ ลองดูตัวอย่างการให้คะแนนข้อนี้ ถ้าให้คะแนน1เนี่ยอาจจะหมายถึงเรารู้สึกแย่อะแต่บอกไม่ถูกว่ามันคือโกรธเศร้าหรือแค่เหนื่อยกันแน่ แต่ถ้าให้คะแนน 5 ก็คือ โหเราแยกแยะได้ชัดเลยว่า โอเค นี่คือความกังวลเรื่องงานนะ ไม่ใช่ความหงุดหงิดจากคำพูดคนอื่น เห็นไหมครับว่ามันต่างกัน แต่จำไว้อย่างหนึ่งนะครับ ตัวเลขคะแนนที่ได้เนี่ย มันไม่ได้สำคัญเท่ากับว่า เราจะทำอะไรกับมันต่อไป หัวใจจริง ๆ ของเรื่องนี้เลย คือการเปลี่ยนข้อมูลที่เราได้มา ให้กลายเป็นการลงมือทำครับ เพื่อสร้างการเปลี่ยนแปลงให้เกิดขึ้นจริง ๆ อันนี้เป็นเกณฑ์การแปลผลคะแนนแบบคร่าวๆนะครับ แต่อยากจะย้ำอีกครั้งนะครับ ไม่ว่าคะแนนจะออกมาอยู่ในช่วงไหนก็ตาม อย่ามองว่ามันเป็นการตัดสินตัวเองนะ ให้มองว่ามันคือข้อมูลที่โคตรมีค่าเลย ที่กำลังชี้เป้าให้เราเห็นว่า เฮ้ เราควรจะเริ่มโฟกัสที่จุดไหนดีนะ เพื่อที่จะเติบโตต่อไป แล้วจะเริ่มยังไงดี นี่เลยครับ แผนการลงมือทำที่ง่ายมากๆ แต่ทรงพลังสุดๆ คือ แทนที่เราจะพยายามแก้ทุกอย่างพร้อมกันหมดจนท้อไปซะก่อนนะ ให้เริ่มจากทักษะที่ได้คะแนนน้อย แต่ทำง่ายที่สุดก่อนครับ เอามาทำเป็น quick win ชนะเล็กๆ เพื่อสร้างกำลังใจให้ตัวเอง พอมีกำลังใจแล้วค่อยไปโฟกัสที่ข้อที่ส่งผลกระทบมากที่สุดครับ วิธีนี้จะทำให้เราเห็นการเปลี่ยนแปลงได้จริง โดยที่ไม่หมดไฟไปซะก่อน และก่อนจะจบกันไป อยากจะฝากข้อคิดที่ทรงพลังมากๆนี้ไว้นะครับ สุขภาพจิตที่ดีเนี่ย มันไม่ใช่การพยายามสู้ พยายามแข็งแกร่งอยู่ตัวคนเดียวนะครับ แต่มันคือการที่เรารู้จักจังหวะ และรู้จักวิธีที่จะขอความช่วยเหลือจากคนอื่นต่างหาก การรู้จักใช้ระบบสนับสนุนนี่แหละครับ คือความฉลาดและความแข็งแกร่งที่แท้จริง ก็ขอจบการสรุปข้อมูลชุดนี้ด้วยคำถามสุดท้าย ที่อยากให้ทุกคนลองถามตัวเองดูนะครับว่า จากทั้ง 8 ทักษะที่เราคุยกันมาทั้งหมด มีข้อไหนที่รู้สึกว่าใช่เลย อยากจะลองหยิบไปฝึกเป็นอย่างแรก เพราะการเริ่มต้นจากก้าวเล็กๆ แค่ก้าวเดียวในวันนี้ อาจจะเป็นจุดเริ่มต้นการเดินทางครั้งสำคัญของสุขภาพใจที่ดีในระยะยาวก็ได้นะครับ